นี่ครับ งูครับ งู งูตาแหครับ ไล่อึ่งมา ไล่มาจับกินครับ เป็นวัฏจักรครับ เราสามารถเฮ็ดหยังได้ การล่าเหยื่อครับ การล่าเหยื่อ งูตาแหกับอึ่ง อึ่งยางครับ นี่คือการล่าเหยื่อครับผม การล่าเหยื่อของงูตาแห งู งูชนิดนี้บ่มีพิษครับผม งูชนิดนี้ไม่มีพิษ งูไม่มีพิษ แต่ก็ไม่ควรเข้าใกล้ครับผม นี่ สิลากเข้าไปตู้เย็น ใต้ตู้เย็นห่างตัวนั้น เบิ่งมันสิกินได้บ่ มันจะกินได้ไหม มันสิลากโตมันเข้าไปในตู้เย็นห่างครับผม พยายามดึงโตนเข้าตู้เย็นห่างครับผม เป็นการล่าเหยื่อของงูครับผม เราบ่สามารถที่จั่งใดครับผม เป็นการล่าเหยื่อ เป็นการหาอาหารครับผม ไม่โลกสวย เป็นการหาอาหารนะครับ นี่ครับ พยายามดึงโตนเข้าตู้เย็น มันขาบอึ่งมันหมุนหัวเข้าในอึ่ง ฮะ มันสิกินหยังมันกินข้างในบ่ มันสิกินข้างในครับบ่ มันก็หมุนหัวเข้าในอึ่งแนวนั้น นะครับ ศึกเริ่มสงบแล้วครับ เดี๋ยวมันจะจังไรต่อไป งูชนิดนี้ไม่มีพิษนะครับ เป็นงูเป็นงูไม่มีพิษ อึ่งครับอึ่งยางครับผม อึ่งยางบานเห่าสามารถต้มกินได้ครับ นิ่งแล้วครับ นะผมสิพาเขาไปไกลๆเราต้องย่องเบาไปครับ เดินเบาๆไป ห้ามให้งูรู้ตัว นะครับ มันหมุนหัวเขาในโตอึ่งนะครับ มึงไกลๆครับผม มันโมโหตัวครับผม มันไม่รู้ตัวว่าเราอยู่ใกล้มัน ใกล้ประมาณคืบหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะจับกล้องไปให้ใกล้ๆเลยครับ โมโหโตนะครับ พยายามดึงตัวเขาในตู้เย็นนะครับ นะครับ พยายามดึงตัวเข้าตู้เย็นครับกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปครับ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว ดึงตัวออกมาแล้วครับ เป็นงูไม่มีพิษนะครับ งูชนิดนี้ไม่มีพิษ กำลังจะเกินนะครับ ดูกันว่ามันใช้เวลากี่นาทีครับผม เอา ดึงตัวมาแล้วครับ ดึงตัวมาแล้ว เป็นงูบ่มีพิษแต่ว่าอันตรายเก่านะครับ อึ่งกับอึ่งบ้านเฮาครับอึ่งยางครับสามารถต้มกินได้ แต่ เฮาเบิ่งคือการล่าการล่าเหยื่อครับเป็นวัฏจักร เป็นการล่าอาหารของงูครับผม ผมถ่ายเบิ่งนี่คือการล่าอาหารของงูนะครับ มันเห็นเฮาแล้ว ตอนนี้เจ้างูเห็นผมแล้วครับ บ่สนใจครับผมตอนนี้กำลังสนใจอาหาร กี่มันแนมเห็นผมแล้วครับ แต่มันกำลังเขมือบอาหารอยู่มันก็เลยบ่สนใจคน ครับ เขมือบอาหารอยู่ครับ อ้าปากได้กว้างแห้งนะครับ มันกำลังพยายามอ้าปากครับผมแบบกว้างครับ นะมันเห็นคนแล้วครับมันพยายามดึงโตเขาในตู้เย็นครับ พยายามดึงโตเขาในตู้เย็นครับผม เป็นอ้าปาก มันจะกลืนลงไปทั้งตัวครับ มันจะกลืนลื่นไปทั้งตัวเลย กลืนส่วนหัวครับผม ตอนนี้มันกำลังกลืนส่วนหัวของปะของอึ่ง โอ้มันอ้าอ้าปากเลยกว้างแห้งครับงูตัวนี้ หัวหัวมันหน่อยกว่าอึ่งครับ แต่มันสามารถ ครับ อมหัวอึ่งเลยนะครับ นี่คือการล่าอาหารครับผม การล่าเหยื่อครับ ตัวหนึ่งเป็นเหยื่อตัวหนึ่งเป็นนักล่าครับ เป็นสัตว์ไม่มีพิษนะครับ ถ้าสัตว์มีพิษก็อีกแบบหนึ่ง ถ้าสัตว์มีพิษเราก็หนีครับผม ตัวใครตัวมัน แต่นี่เป็นสัตว์ไม่มีพิษครับ เลยถ่ายให้ดูครับ ตอนนี้มันเห็นคนอยู่ครับ มันเห็นผมอยู่ครับ ตอนนี้แต่ว่ามันไม่สนใจครับ มันสนใจอาหารมากกว่าครับ โอ้ มันอมไปเครื่องโตแล้วครับ มันเขมือบโอ้มันค่อยกลืนเข้าไปครับ มันค่อยๆขยับปากครับผม ค่อยๆขยับปากเข้าไป โอ้ครึ่งโตแล้วครับครึ่งโตแล้ว นี่แหละครับการ การล่าเหยื่อครับผมการล่าเหยื่อของงูครับ ปากมันสามารถขยายได้ใหญ่แห้งครับ ไก่จะเบิดโตแล้วครับเหลือแต่ขาครับผม เหลือแต่ขาครับผม โอ้ มองส่วนสังเกตส่วนหัวดีๆครับตอนท่านกลืนกับตอนกลืนเดี๋ยว ตอนกลืนแล้วเกล็ดมันจะขยายออกแบบใหญ่ครับ เห็นตางหางมันครับ โอ้แบบ เหลือแต่ปลายขานิดเดียวครับ อึ่งเหลือแต่ปลายขานิดเดียว ตอนนี้ไก่แห้งครับผมผมกับโง่อยู่ห่างกันแค่คืบเดียวครับ เอ้ากลืนลงเรียบร้อยครับ กลืนลงเรียบร้อยแล้ว ออกได้บ่ออกได้บ่ สิออกจากซอกได้บ่ โอ้มันทำทำความสะอาดโตนครับ หัวมันเปื้อนครับ มันเอาหัวถูพื้นโอ้ หัวเปื้อนบ่ได้ครับอ๋อนี่นี่เอาหัวถูพื้นออก หัวเพิ่นเปื้อนนะหัวเพิ่นเปื้อนโอ้หัวเพิ่นเปื้อน อ่าโอ้ หัวมันเปื่อนครับผม หัวมันเปื่อน อยากออกที่นี่ นี่ครับหัวมันเปื่อนครับ เพิ่นเอาหัวถูพื้นออกครับ เพิ่นกินอึ่งเข้าไปเป็นตัวเพิ่นหัวเพิ่นเปื่อนเพิ่นก็เอาหัวถูพื้นออก อ่า บ่ต้องบ่ต้องแปลกใจครับว่าเฮ็ดหยัง เพราะว่าอึ่งยางครับอึ่งยาง หัวเพิ่นมีแต่ยางนะครับ เพิ่นกินอึ่งยางลงไปหัวเพิ่นมีแต่ยาง ก่อนมันสิออกจากซอกตู้เย็นเพิ่นก็เลย เอาหัวถูพื้นออกครับ หัวเพิ่นติดยางครับตัวนี้ นะครับเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นกระดึบออกจากตู้เย็นแล้วครับ ครับ สังเกตตรงกลางท้องครับผม จะอยู่ตรงนี้ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว เพิ่นกินอิ่มแล้วครับเพิ่นไปแล้วครับ ครับผม ตั้งแต่ จับได้จนกินอิ่ม ผมคลิปก็จะประมาณนี้ครับ เวลาเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นสิไปสาแล้วครับเพิ่นหนักท้องเพิ่นนะครับ ตอนเพิ่นเลื่อยมาเพิ่นแล่นมาแบบเร็วเลย เพิ่นหนักท้องเพิ่นสิไปสาแฮง เฮาบ่ได้ทำลายเพิ่นเพิ่นครับเพิ่นก็เลยค่อยๆเลื่อยไปเพิ่นบ่กล้าหนี เพิ่นกำลังพยายามหนีครับแต่ว่าเพิ่นหนักท้องเพิ่น ครับ เริ่มหนีแล้วครับ หนีแล้วครับ ครับผมหลีมิดซีดีครับ ครับผม มักคลิปนี้ก็ กดถูกใจกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ